สวัสดีค่ะ น้องปุ๊กนะคะเภสัชกรหญิงปนัยรัตน์จำจันเกษมค่ะ ปุ๊กมักจะถูกรู้จักนะคะในนามคนที่ดูแลเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพราคาแพงค่ะ เคยคิดไหมคะว่าเราใช้อะไรในการตัดสินคำว่าแพง สำหรับปุ๊กนะคะ เครื่องดื่มที่แพงคือเครื่องดื่มที่ทานแล้วอาการป่วยไม่จางหาย เครื่องดื่มที่ทานแล้วอาการป่วยจางหายมันไม่แพง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าไม่มีอะไรมีค่ามากกว่าคุณค่าชีวิตของคนที่เรารักค่ะ วันนี้นะคะปุ๊กขอเวลาสั้นๆนะคะในการแนะนำ น้ำมังคุดนะคะผสมเห็ดหลินจือนะคะของ Aspiration นะคะ หลังจากที่ท่านทานนะคะแค่ สิบห้าถึงสามสิบ ซีซีนะคะก่อนอาหารเช้าและก่อนนอนวันละสองครั้งนะคะ ท่านสามารถเจาะตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ได้เลยก็จะระดับน้ำตาลในเลือดลดลงในระดับที่พึงพอใจค่ะ และนอกจากนั้นนะคะคอเลสเตอรอลก็เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่ท่านเริ่มทานนะคะ แค่สองอาทิตย์ท่านก็สามารถตรวจเช็คระดับคอเลสเตอรอลได้เช่นเดียวกันค่ะ ปุ๊กก็มองหาใครที่พร้อมจะดูแลนะคะ คนที่คุณรักนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สาม สอง นะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สาม สอง หรือที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ปาไนปุ๊ก P โปแลนด์ A N มดนะคะ N Netherlands A N มด I Ireland P โปแลนด์ U Uncle แล้วก็ G กันปืนค่ะ ขอบคุณค่ะ